โอเคครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราก็อยู่กับช่อง NOMANACHI Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาเล่น
ครับ
Natural Disaster กันอีกแล้ว วันนี้เราอยู่กับใครครับ
มาผมมาเจอผมอีกแล้วนะครับโค้ชครับจากช่อง CS Zone นะครับนะ
โอเค แล้วคนนี้ล่ะครับ
มาแล้วค่ะ สวัสดีนะกับผมเองนะครับคนเฟี้ยวเองนะ
เอ้ย นายใครเนี่ย
แต่ว่าเอาทักอีเวฟลืม
เอ
แต่วันนี้คนเดินเข้าไปในคุกเลย
ใช่
ไม่โง่เลยเข้าไป
แล้วก็มีคลิปใหม่มาครับคลิปใหม่มาครับมาลงแล้วครับอย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับนะ
ใช่แล้ว ก็คือการ
ฝากกดติดตามผมหน่อยครับ
<laughs> โฆษณาอย่างที่แท้จริง
อย่ากดติดตามผมนะนะ ขี้เกียจทำคลิปฉลอง3 sub มา
ไอ้นี่บอกแค่ว่าลองทำฉลองว่าให้เห็นคุณค่าของ แฟนคลับทุกคน
โอ้โหคุณค่าของแฟนคลับทุกคน ทำคลิปฉลองทุกหนึ่งซับ
บอกที1 ล้าน sub มันก็ทำ1
โอเคมันซับก็จะตรงนี้นะ
ล้านคลิปอะ
อย่าขึ้นไปนะเว้ย
เออ ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น
พายุเว้ยพายุทอร์นาโดนี่กูรู้
เฮ้ย จำไว้มันเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติโอ้สนุกจริงเลย
อืม
มาเลยครับไปเลยคุณนโมคุณนโมไปไหนแล้ววันนี้ขึ้น
โอ้ไปแล้วไปไปไป
ช้าดีกว่า
เอ้าคุณฟิว
ฟิว ฟิวฟิว
เย้ ก็นะครับขอขอบคุณ
โอ้
ผู้ติดตาม52คน เรามาได้ไกลขนาดนี้เลยนะเนี่ย
เรียกว่า ช่อง เติบโตก็เติบโตเร็วเหมือนกันนะเดือนหนึ่งเอากดผิด
เอ้า อะไรอ่ะ
โอ้หาย
ให้ หายตัว หายตัวหายตัวไปแล้วหายตัว
ไม่นะ ไม่
กูกด space กูเผลอไปกด space มาหน้า home แล้วมันก็เข้าเกมใหม่อีกรอบ
โอ้ยไปนะ
โอ้สวยแล้ว
เรียกได้ว่าช่องของคุณนี่มันเติบโตเร็วเหมือนกันนะคุณนโม
ไป
เชี่ย
กระเช้าตกลงมา
โอ้โหเสาเอาล่วงไหมเนี่ยเฮ้ย
ช้าหายไปไหนไม่รู้อยู่ด้วย
นิดเดียว
ต่อไปแมปที่ 3
ฮะด่านเดิม
ด่านเดิมเรนโบว์โอเคเราจะ
เป็นโบราณ
กูเคยจะตายแล้วจากการเรียนรู้มา
เออกูเข็ดแล้ว
2,321 ล้าน
เราจะไม่ขึ้นแล้ว
การเห็นกันทางการเล่นครั้งนั้นสอนให้มึงรู้ว่าอย่าขึ้นไปบนชิงช้าสวรรค์
ใช่โอ้มืดมืดครึ้มมาแบบนี้
จำไว้นะอย่าขึ้นนะเว้ยอย่าขึ้นนะเว้ยกูโตแล้วกูไม่ขึ้นหรอก
เฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นหมอกอ๋อปีศาจ
โตเลย
โอ้ โอ้โอ้
คือตายตอนเนี้ยสถานการณ์ในเกมตอนนี้คือมีหมอกแบบ
โอ้
ใช่
รัวเลยชิงช้าสวรรค์เนี่ย
เขาบอกมีเมฆจำนวนมากใช่ไหม ทำไมในชีวิตจริงอ่ะมันเขียนในชีวิตจริงของเราอ่ะตอนนี้คอมเรามันเขียนว่า27องศาแล้วมันก็เขียนว่ามีเมฆมาก
มึงรู้ใครมันจะเสียเวลาเป็นนักเวกไว้ยี่มึงรู้ได้ไงวะ
อือฮึ <laughs> มีแม่งมาก
มีเมฆมากมีเมฆมากก็คือเมฆมันอยู่รวมตัวกันเยอะๆไง
ไม่นะ เปียวยังรอดอยู่ปะเนี่ย คุณวูบี้
เราตายแล้วนะ
โอ้ไม่นะ
ตายแล้ว
อ้าวรอดครับ
โอ้นะ
ไซส์สี่ก็เป็น Coastal Quick Stop
อะไรอ่ะ
เป็นเหมือนประภาคาร
ป้อมปราการเหรอ
เป็นประภาการ
โอ้โหเมฆมาแต่ไกลเลย เมฆมาแต่ไกลเลย
อาจจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นก็เป็นได้ โอเคงั้นเราก็
น้ำท่วมก็ตัดเอากันโอ้ทอร์นาโด
เฮ้ย ทอร์นาโดทุกคน
น้ำขึ้นขนของหนี
ตกจากที่สูงอ่ะยอด
ทอร์นาโดไม่นะ อาจจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นก็เป็นได้
ไอ้พวก
ตกของแม่ ไม่นะ
มีคนตายอยู่
อาจจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นก็เป็นได้
ตกคอแบบตายแล้วทุกคนใหม่ไหมเล็กๆนั่นน่ะ
แบบสุดท้าย
จะเอฟใครมั่งไม่รอดปะ
เออเนี่ยยืนอยู่ตรงเนี้ย ยังไงก็วิ่งทันอยู่แล้วถ้าเกิดมีอะไรน่าจะ อย่างนั้น
น้ำท่วมปุ๊บก็คือ น้ำขึ้นให้รีบตัก บอกแล้วบอกกี่รอบแล้วน้ำขึ้นให้รีบตัก
นี่นะครับ Mister Toilet Man นะคะทุกคน เย่เย่ นี่ใครเนี่ยครับอีโม อีหมูแล้วเขามองผมด้วย ไปแล้วไปแล้ว
จะเมด
ผมยังไม่เห็นเหตุการณ์อะไรสักอย่างเมเทโอ
ฝน ลูกหาฝนไม่เห็นลูกหาฝนกระบาด
ระวังครับทุกคน
บ้านหายไปนี่เลยโอ้โห
ตายฮะ
อยู่ในระดับนี้ อยู่แน่รอดแน่นอน
ระวังครับระวังครับ นี่ผมอยู่กับอีโมบอยนะครับ ไม่รู้เขาเป็นอีโมหรือเปล่านะ อีโมหรือ Slender ซึ่ง ผมเกลียดมันมากๆ
โอ้ ฟิวเลยรอดอยู่ฟิว
แม่งลงผ่ามากลางบ้าน
อุ้ย
เขาไม่ตกซ้ำที่เดิมหรอก
อุ้ย
ใช่เหรอวะ
ปวดสารในวันซ้ำรอย
ถ้าผมตายอีโมก็ต้องตายอะผมจะตาม
ประวัติศาสตร์ไม่ซ้ำรอยหรอกนะมันตกใส่บ้านอย่างเดียวเลย
คนที่อยู่ตรงบ้านนี้ น่าจะ
ประวัติศาสตร์ไม่ซ้ำรอยหรอกนะโอ้ยเนี่ย
เรา รอ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ขอตัวด้วยนะครับ
บ๊ายบายนะคุณ
ก็ลงไปตายกันหมด